ทำไมน้ำมันลงนะครับช่วงนี้อย่างที่เรียนนะครับ สาเหตุที่น้ำมันลงเนี่ยมีหลายๆปัจจัยนะครับวันนี้ สิ่งที่วันนี้โลกทั้งใบกำลังกังวล ก็คือเป็นเรื่องของอะไรครับ อัตราเงินเฟ้อ inflation มันสูงมากๆในทุกภูมิภาคของโลกและสิ่งที่เขากังวลก็คือเขากังวลว่าการที่เงินเฟ้อติดต่อกันในระยะเวลานานๆแล้วก็สูงขึ้นสุดท้ายสิ่งที่เขากลัวคือเขากลัวว่าโลกทั้งใบจะเข้าสู่ โหมดของ recession คือภาวะถดถอยสิ่งที่เขากังวลซึ่งเขาอาจจะกังวลว่าอาจจะเกิดขึ้นภายในสิ้นปีนี้หรือปีต้นปีหน้านั่นคือถ้าเกิดเกิดการภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจของโลกแน่นอนครับความต้องการน้ำมันก็จะทำให้มันทำไมครับลดลงนั่นคือเป็นที่มาที่จากเดือนเมษาที่เรามีน้ำมันดิบนะครับตัวเวสเท็กซัสประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญวันนี้ ต่ำกว่าหรือหลุดร้อยเหรียญแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่านะครับว่าสุดท้ายวันนี้เรื่องของราคาน้ำมันไม่มีใครรู้จริงนะครับมีหลายๆค่ายจาก ต่างประเทศบอกว่าถ้าดีก็จะลงมา ห้าหกสิบ เหรียญ แต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดรัสเซีย พูดง่ายตัด ลดกำลังการผลิตสามล้านบาร์เรลต่อวันหรือไปถึงห้าล้านนะครับโอกาสน้ำมันจะเห็นหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญหรือสูงมากๆซึ่งผมฟังอ่านแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะครับจะไปถึงสามร้อยแปดสิบเหรียญนึกภาพไม่ออกนะครับว่าถ้าสามร้อยแปดสิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันมากกว่านี้สามเท่าอะครับ มันมันถึงผมว่าโกลาหลนะครับถ้าน้ำมันดีเซลลิตรหนึ่งร้อยบาท ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะครับว่ามันไปได้ตัวล่างได้ถึง หกสิบ หกสิบห้า เหรียญตัวบนนี้ไปได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อยแปดสิบเหรียญแต่สุดท้ายนะครับก็ขึ้นกับว่าแต่ละประเทศนะครับเขาจะบริหารเศรษฐกิจไม่ให้เกิดภาวะถดถอยได้ยังไงนะครับ ผมเรียนว่ามาตรการที่ออกมาวันนี้ผมใช้คำว่า ต้องขอบคุณนะครับที่รัฐวันนี้มีมาตรการที่ผมเชื่อว่าเร็วรวดเร็วบทขึ้นก็ขึ้นทุกวันนะครับในกรณีน้ำมันลงก็เก็บเงินลดการชดเชยกรณีน้ำมันขึ้นก็เพิ่มการชดเชยผมว่าอย่างนี้ครับต้องต้องต้องบอกว่าวันนี้ทางกระทรวงพลังงานกรมธุรกิจพลังงานทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับคือพูดง่ายๆครับธุรกิจน้ำมันเนี่ยบทที่มันต้องขึ้นถ้าปรับขึ้นก็จบบทที่น้ำมันต้องปรับลงตามเหตุผลตามระยะเวลาที่มันจะควรขึ้นหรือลงอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ มัน เราจะไม่มีความยุ่งยาก คือน้ำมันมันผันผวนมันก็ยุ่งยากแล้วถ้าเกิดมีนโยบายรัฐที่ที่อย่างผันผวนด้วยหรืออย่างเงี้ยมันจะยุ่งยากแต่นโยบายรัฐดีมันเลยทำให้เราพูดง่ายๆว่า เราพูดง่ายถ้าถ้าเธอจะลบก็ลบอย่าลบหลายหลายด้านเลยครับแต่ตรงนี้มันก็จะทำให้ วันนี้มันเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นฉะนั้นการบริหารการจัดการสต็อกนะครับสิน inventory ในในปั๊มน้ำมันในคลังน้ำมันก็จะทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้น เราเองนะครับมีคลังน้ำมันกระจายตัวอยู่ สิบ จุดทั่วประเทศ เราเองมีกองรถบรรทุกน้ำมันเป็นของตนเองนะครับเราเองมีสถานีบริการน้ำมันกว่า สองพัน สาขาฉะนั้นการบริหาร supply chain ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำตั้งแต่โรงกลั่นยันจนถึงสถานีบริการน้ำมันเราถึงทำได้ดีนะครับผมเชื่อว่า เราน่าจะผ่านจุดต่ำสุดตรงนี้ไปแล้วแต่สิ่งที่ผมบอกไม่ได้นั่นก็คือ น้ำมันเศรษฐกิจของโลกจะเป็นยังไงอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังและติดตามมันครับ วันนี้ผม เชื่อว่านะครับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายยอดขายตั้งแต่ปีที่แล้วผมเชื่อว่าเราเข้าเป้านะครับเราจะทำยังไงให้มันเกินกว่าเป้า มุมที่สองก็อย่างที่ผมเรียนนะครับวันนี้ อดีตน้ำมันถูกเรามีสต็อกเยอะวันนี้น้ำมันแพงและมีความผันผวนในเรื่องราคาเราก็ต้องมีทำไมครับเราจะต้องลีนเราต้องมีพูดง่ายดูสต็อกเนี่ยวันต่อวันเลยนะครับเราดูสต็อกไม่ว่าจะเป็นดีเซลเป็นกลุ่มเบนซิน แล้วก็ทั้งดีเซลและเบนซินทั้งในสถานีบริการน้ำมันทั้งในคลังน้ำมันเนี่ยครับด้วยการบริหารจัดการอย่างนี้แล้วก็ด้วยมุมที่ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับด้วยระบบสมาชิกที่เพิ่มขึ้นด้วยระบบ Max Plus ที่มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นวันนี้เราเห็นสัญญาณนะครับในเรื่องของยอดขายที่ดีวันดีคืนครับ